เจอของดีครับ กำลังเก็บลำไยอยู่เลย เห็ดโคนครับ ดู ดูครับ เต็มเลยนี่ กี่ดอกของพวกนี้ เหยียบไปก็มีอะ เนี่ย ผมเหยียบไป เผลอเหยียบไปนี่ เข้าไป งอแล้วครับ ไปเผลอเหยียบมา น่าจะเหยียบตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ เนี่ย ดูมันงอ <laughs> น่าจะโดนเหยียบตั้งแต่อยู่ในดินครับ โอ้ย อันนี้น่าจะเหยียบสดๆ เมื่อกี้นี่เลยนี่ เนี่ย ผมมาเก็บลำไยตรงนี้นะครับนี่ เนี่ย เข่งอยู่นี่เลย ตีนอวบๆ นี่ ดูดีๆ ก่อน เดี๋ยวเผลอเหยียบอีก ทั้งยุงทั้งอะไร เพียบ อู้ หัก เกือบไปแล้วกัน นี่ดอกโดนหอยกินไปแล้ว หอยโฟกัสด้วย เพียบเลย เพียบเลย นี่ โอ้ย นี่ดอกสมบูรณ์ สวย นี่ งามเลย ไม่มีที่ติ น่ะ อันนี้โสดออกมานอกเลยนะ น่าจะหมดแล้วครับ โอ้ย หัก ขาหัก จำไว้ นี่ โอ้ นี่ ปอแก๋งนะครับนี่ แต่ยอดบ่ฟักเห็นสักกำนึ่ง ปอแก๋งเลย นี่ จากที่เจออยู่สวนตัวเองนะครับ ก็เลยลองไปเดินหาสวนข้างๆ ดูครับ นี่ อันนี้เป๋นเห็ดโคนแดง ได้มาดอกนึ่งละ แล้วก็เดินมาสักพักก็มาเจอนี่ เป๋นหมู่เลยนี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอกครับ นี่ หกดอก เจ็ดดอก แปดดอกครับ ไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่า เนี่ย เอาใกล้ๆ จอมปลวกอะ เดี๋ยวของงัดก่อน งัดเลยครับ งัดกันเลย นี่ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ มีอีกไหม นี่ งามๆ เลี้ยวครับ ดูบานเลย นี่ เต็มกำมา ถุงเสี้ยวก็ไม่ได้เอามา เดี๋ยวของงัดก่อนสักครู่ ต้องทะนุถนอมหน่อย มันบานครับ นู่น ออกบ่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณสี่ห้าดอก โอ้ย ยุง ยุง โอ้ย ยุงก็เล่น เอ้ย ขาด นี่ งามๆ โอ้โห ยุงอย่างเยอะแล้วครับ มีไหม ตุ่มๆ อะ ตุ่มๆ มีไหม ตุ่มๆ อู้ย นั่นก็อันเมื่อกี้ กลับมาได้ใกล้บ้านครับ <laughs> เห็ดโคนแดง อันนี้
เฮ้ย เห็ดโคนแดง นี่ เฮ้ย
นี่ เห็ดโคนแดง กำลัง ออก เฮ้ย กำลังงอก กำลัง ฮะ เนียน
เห็ดโคนแดงออกเลยวะเนี่ย
ออกอะ
โอ้
นี่
แหม ก็จีพอแล้ว จีพอ จีพอแล้วอะ
ไปมาบ่าเดี่ยวนะแก
เออ ชุดกูเลยนะ
เออ เห็ดโคนแดง โอ้ย ตี๋นเน่าไปละ นี่บ่เอา เอาแต่นี้ก็แล้วกัน โอ้ นั่น โอ้ เสียดายเลย ก็จะบิดดินออกหน่อยฮะ บิดดินออกสักหน่อย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่มีแต่ตี๋น ดอกหาย ดินก็เหนียว
นี่ออกไปแล้วหันละ นี่หันละ นี่ไง ดูหันดู
ลามไปตรงนั้น นี่ นี่ก่อน อุ๊ย
มันก็ได้ดอกเลยมันเนี่ย
โอ้ เอาก่อนนะ ถ่ายตวยกว่าตวยบ่ดีเว้ย อ่ะ กวาดละ กวาดละ ตะแกะ เฮ้ย กวาดห้องนะ เดี๋ยวพวกปลวกมันลุ มันจะออกแหม เห็ดโคนแดงนี่ออกเรื่อยๆ อะ ออกตึงวันอะ ออกทุกวัน นี่ โอ้ย ร้อน
โอ้ย มันถึงจะร้อนอยู่แล้วเว้ย
โอ้ ดอกนี่กะ
แล้วก็สูบบ่แฮนี่
โอ้ย ก็แถมอ่ะ ดูเอาเนี่ย โอ้ โอ้
โอ้ มันจะร้อน มันเปราะบาง เอานอก เอานอก เอานอก
เออ ยังใหญ่อะ วาง วาง ใส่หลังดอกนะ เออ เนี่ย เละตุ้มเปะว่ะ มันช่วยล้างอ่ะ
นอก หาสามสี่ดอกเลย
ปกติเจ้ามันก็เฝ้าไง นี่เจ้ามันมาไปเอาใหญ่ เดี๋ยวกวาดเตอนะ
เดี๋ยวคนเดียวเอาไป คนแดงนี่มันเนี่ย
นี่โคนแดง ปกติมันจะออกหลายเองเลยโคนแดงอะ
เหมือนน่ะ
ปกติมันออกสองดอกสามดอกนะ
ดอกสองดอกนั่นก็เถอะ
หนักสุดก็เคยหันห้าดอก อันนี้ โอ้โห เกือบ 10 อะ
โอ้ สวยคมออกเลยแบบไหนเนี่ย สวยคมอะ มันออกเลยแบบคนเนี่ย
เดี๋ยวแมลงหูดเลยแล้วก็สดฮ้อนนะกะ มันมืด 7 โมงพุ้น มีเวลาพอไปเลย เฮ้ย กลับ กลับไป กลับไป สองดอก เออ มาไปตัว
ฮะ
ไปกวาดดอก ดอกพวกแก นี่ เห็ดออกรอบบ้านนี่แหละครับ <laughs> นี่ อันนี้โปรโมทดู
นี่โปรโมท เห็ดโคนแดงนี่เหมือนกันนี่มันเนี่ย
โปรโมทกำลังออกอีกอะ แดงๆ ไหน
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห แข็งนี่ป่ะ
แข็งอยู่ กำลังออกตะแวนี่ ดูนี่ ใกล้บ้านนี่ เห็ดออกหน้าบ้านเหรอ
ไม่เอาอะ เอาเลยอะ
มาเอา มาตามนี่ ไม้ นี่กำลังสายลำไยอยู่เลย
อยู่คนแดง
นี่กำลัง
อยู่คนแดง
เก็บลำไยกันครับ ตื่นเห็ดตอนนี้ <laughs> ลำยงลำไยนี่บ่เอาละ ตื่นเห็ด
ไม่แน่ มันจะโอเค
นี่แต่เจ้า
มีคนแดงก็ไม่ซอยออกอะ ออกก็มาคุณไม่ซอยมา
อ๋อ
ก็ม่วงหัวละ มันก็ม่วง
เหมาะ เหมาะ พากันหาเห็ด <laughs> ลำไยบ่ขึ้นแล้วดิ เดินไปตั้งไกลครับ โอ้ สุดสวนนู่น
นี่มาหันบ่ะ
รถจอดนี่ครับ เนี่ย กลับมาเจอใกล้รถนี่ กวัด กวัด กวัด
สองดอกกันนะ
ปืนนะ ปืนเขี้ยวโคนมีว่ะ
เล็บเปื้อนนี่คือ
เนี่ย ไม่มี เนี่ย ตี๋นน้อยว่ะ มันตีนน้อยวะ
งืดอะ
ปกติเห็ดโคนแดงนี่ตีนบะเล็กบะเล็กนึงมันนี่
แต่อันนี้น่าจะยาว ยาวแต่ เดี๋ยวก่อน
เตียวปออิดปอหิว ปิ๊กมาได้หิมโลด
เปิดปีกกันนะ
<laughs> ก็จะปิ๊กแบ้นแล้วนี่
หันขาว
โอ้ ตีนยาวเลยวะ
เออ ยาว อันนี้ยาว
ไปขึ้นปูนเหรอ เอา
ตีนน้อยแต่ยาวนะ ยาวโคตรเลย
ปะโถ งาม สองดอก
โอ้ อันนี้ใหญ่เลย
ปกติมันจะอ้วนตุ๊บอะ เห็ดโคนนี่นะ โอ้ ปุดแล้วกะ มันเชียร์ๆ วะ มีจีว่ะ โอ้ สุด สุดดอก
อันนี้ยาวไง
ตามก่อน เอาจี จี มีจีวะ น่ะ นี่ดอก นี่ นี่ดอกนี่ ผมก็แทบจะบ่เห็นครับ
ก็จะมาหันนะ มันนี่มันติดเนี่ย
มันล่างมันได้ปืดไปไหม โผล่มันก็แบบ
ก็นะ นี่ก็อยู่แค่อยู่พูดได้ไหม สงสัยใช่ปะ เดี๋ยวพอเราแค่นี้ เดี๋ยวพอเราแค่ มันว่าไอ้ออก แต่ว่ามันออกก็แถวเนี้ย ไอ้จับได้เนี่ย แต่แถวเนี้ยมันจะออกเนี่ย แถวเนี้ย เนี่ย จับได้อะ
สามดอกจุดนี้ วัดครับ ตีนน้อย เห็ดมงนี่ตีนน้อย เหมาะ สามดอก โอ้โห สามดอกเน้นๆ ดอกนี่งามเนาะ โอ้
ใส่อี้ ใส่อี้สักห้าดอกหกดอกนี่งามเลย
ปอเก่งแล้วเนี่ย นี่ก็ปอเก่งไง ยอดมาฟักเต็มอะ <laughs> โอ้ หักเลย มันบ่งามแล้วว่ะ นี่ความสวยงามแล้วก็เอาไปโชว์อะ
มันปีกของเขาแยงเขาก็ขาวๆ แม่นก็ไปเนาะ
เรียบร้อยครับ มีถุงแล้วครับ เนี่ยเพิ่มสามดอก
แต่ว่าเขาไปซอกมันก็จะออก มันก็ออกวันนี้
อันเนี้ย อันนี้อร่อย งามๆ หวานๆ
ออกวันนี้ เจ้ามาบอกกันว่าไปที่เวียนนะ
ชุดแรกที่ได้สวนตัวเองก็ประมาณนี้ครับ ได้เป็นกิโลนะเนาะ พอสรุป
ต้นแดงออกนี่ได้
ครับ ลำไย เจออีกแล้ว หมู่ใหญ่เลยดู ลามแล้วนะ ทะลึบอ่ะ โอ้โห นี่กำลังเมนขึ้นมาเลย ตะกี้ผมเหยียบนะครับ ตรงนี้เลยดิ โอ้โห ดีบ่โดนเห็ด เห็นข้างในครับ แล้วก็เลยเหยียบ ไปเห็นตรงนอก ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังเจออีกครับ นู่น นู่น ข้างในเป็นผืนเลยครับเนี่ย เออ เฮ้ย นี่ครับ มือกวัดมาละ หยอกหยอกพอ พอ บัว
ปูดทุก เออ ตัวใหญ่ระวังก็ไอ้หัวยากคือ
เช็คแล้ว เช็คแล้ว มีตั้งแต่นี้ เอาอันนี้ก่อน ตีเลิกนะ ตีเลิก ถุงเสี้ยวพร้อม เอาไปมาได้สวนตัวเก่าได้ ไปซ่อนตะไก่นี่ อื้อหือ ยังไม่จบคลิปก็ เฮ้ย
น้ำพด น้ำพดเอาไปเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ได้ ได้ ได้ดาบ
โอ้ย บอก เออ นะ ยัดไปเนี่ย นี่กล่องนี่ก่อน เดี๋ยวก็ใส่ เออ นั่นแหละ
โอ้ เหี่ยวเนี่ย เจ้า เอานะ
ตะแวนว่ามันก๋ายหันเห็ดนะ
ต้องไม่เอา
ก็นั่นแหละ มันบ่ฮู้ไง ถ้าย่ำใส่ดอกปูนหายไปกึ่งอะ นี่ก็เมียน ลายพวกก็มี เออ เออ เฮ้ย มันเป็นเรื่องละ ช่างไม้ไหม ปะโถ ยุงอะ
นั่นกะ ยุงนั่นกะ
โอ้ย ยุงหลายล้วนๆ งัดเข้าไป เป็นผืนครับ ตอนนี้เป็นผืน
นี่เห็ดโคนดำอ่ะเนี่ย
แล้วฝั่งตรงข้ามมาอยู่บ่ออกฮะ
นั่นน่ะ เอ้ย เห็ดโคนเนี่ยออกได้นะ เขาเรียกอะ
โอ้ย สุดแถบ สุดแถบด้วย นี่เหมาะๆ เลยครับนี่ กำลังจะมาขึ้นลำไยครับ <laughs> มันได้ขึ้นนะลำไยอะ
เดี๋ยวขึ้นอย่างนี้นี่ มันนักนี่หว่า โอ้ โห หลายเลยว่ะ ข้างในฮะ มันให้นักนี่หว่า ปลาตายมันเอาเนาะ
ไปเอา
ยัดไป
ยัดไปฮะ
เดี๋ยวนี้ออกก่อน
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
อ๋อ ไป
ครับ ดูยุง
โอ้
อย่างกับปลาเลี้ยงอ่ะ วึ้งวัง วึ้งวังอ่ะ
เขาก็เกินไปนี่
ตีเตียวอะ นี่ก็มีนะ
นั่งกันนะ นั่ง เบาหน่อย
อุ้ย ยัดอยู่ไหนบ่ โอ้ย ดอกปิ้นไปละ กวาดกันบ่ ก้อนนี้ก่อน กำดอก กำดอก อันนี้ เออ นั่น เอากำดอก เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ย โธ่ เกือบศอกว่ะ <laughs> วางก่อน
ไหน ไหนมากขนาดนั้น
พอหลายว่าดู ดู
โอ้ นี่ขี้
ดูป๊าเห็นนะ นี่ก่อน นี่ก่อน
นี่ขี้ก่อน ขี้ก่อน ขี้ก่อนนะ ขี้ก่อน ขี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โล่งละ เอา งัดเลยเงี้ย
มันพอดีมุ้ยเหมือนกันเลย
อันนี้มันออกก่อนแก ออกวันซืนแล้วแก
โอ้ มันหันแล้วนะ
มันหันแล้วมันบ่ฮู้เรื่อง มันบ่ได้สนใจไง โอ้ บ่ได้เว้ย บ่ดึงออก หักลูก ติดลึก ติดลึก
โอ้ มันหลุดลงมา
จะมา อันนี้มันเปื่อยไปละ
เปื่อยไปละ
นี่เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ นี่ นี่ นี่
ใจเย็นว่า ใจเย็น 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 ตรงนี้มีไง
โอ้ นี่ นี่ ปืนก็มี นะ
เฮ้ย ขอเคลียร์ ขอเคลียร์ ขอเคลียร์ดีก่อน โอ้ หมดเลยเนี่ย นี่ นี่ นี่นะ อันนี้
เออ เอางัดก่อน งัดก่อน นี่ครับ เอากำดอก กำดอก แน่นอยู่แก
มันแน่น มันแน่น ฮะนะ มันเป็นสุดว่าฮะ มันเป็น มันเปื่อย มันเป็นนี่ไปละ มันที่แน่นเหี่ย มันเป็นแฮะ เหี่ย
อ๋อ มันออกตื้น
มันออกตื้นเหี่ย มันเป็นอี้ไปเลย มันไม่ได้อย่างสักอย่างเลยฮะ
ง่ายง่าย อีง่าย ตรงที่มีว่ะ
ก็ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
อย่างเงี้ย มันลามแล้วพวก โอ้โห ดู โอ้โห โถ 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 โอ้โห ออกปืนใบไม้อะ ดันใบไม้ขึ้นมาได้ครับ แน่น เคลียร์พื้นที่ก่อน
มันจะได้จก มันจะได้อย่างไรฮะ แค่กำ มันได้หมดเลย
นี่อ่ะ
มันเปื่อยเลย
เช็คก่อน ลามก่อน โอเค ข้างนอกก็มี เหยียบได้ ต้องกวาดก่อน เออ เฮ้ย อันนี้มันโดนอย่างวะ เอา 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 งามอยู่ เอา
มันจะได้ยิงอ่ะ มันไปคนเดียว มันตัวคนเดียวเลย โอ้ ก็ยุงห่านี่ก่อ
ดู โอ้ ดู วุ้งวัง วุ้งวังอะ
ขนาดถ้าปุ๊กอี้นี่อย่าโคบให้
โอ้โห มหาศาลครับยุง
เห็ดนะ ฮ้องกับยุงอ่ะ
ยุงลายทั้งนั้นน่ะ
เนี่ยเหรอ มาแล้วสิ เห็ดนะ ฮ้องกับยุงอ่ะ มันเปื่อยหาที่ฮะ มันเปื่อย มันออกมาดีกว่าแต่
มันไปขี้โคไง มันก็เลยออกตื้น
อันนี้เหรอ อันนี้ก็โคเหมือนกันนะ เหมือนกันนะ เหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อน
มันออกตี้ก๋องขี้ใบไม้อะ โอ้ ขี้โค แต่นี่ดอกงามแล้ว
เดี๋ยวสร้างไปลายปุ้นหน่อย
หลายเปื้อนหลายดอกอยู่ ฮะ โอ้โห เปื่อยไปละ
มันเปื่อยนี่ไง
เอาก่อน ก่อนมันก่อนจุ่ม
ฮะ มันเปื่อยดาดนะ มันจะได้หา จะได้โจหา มันเปื่อย มันเปื่อย
เอา ตั้งลุ่มผมต้องเอา
เดี๋ยวดีดีแล้ว
ไปโจ้งเนอะ เหลียวนะ
โจ้งแล้ว ว่าเลย
<laughs>
โอ้ โจ้งมันเหลียวกะ เจ้าอ่านที่ให้ขี้จะจ้าง่ายเจ้าก็ได้เลย
เออ นี่ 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 เจ้าบ่ได้มานี่ ป้อมันบอกบ่ได้เนี่ย
นะ
ว่ามันเหมือนว่าหันเห็ดหั้นน่ะ แล้วก็บ่ผ่ออะ
เหมือนว่าหันเห็ดแล้วก็บ่เอา
เออ เหมือนว่าหันเห็ดแล้วก็บ่ผ่ออะ มันก็ถอนนี่ มีป่ะ เออ
มีไหนเนาะ เนาะ
เอาไปหลายพุ้น หลายพุ้น เออ นี่ครับ ทะลึบเลยนี่
ลองเทสดูก่อนเนาะ
มาไหมอ่ะ
เดี๋ยวกวัด เดี๋ยวกวัด มันก่อนนะ ปีเดียวกันนะ เปื่อยกันนะฮะ
ตับ ตับน้อย
เอานะ ฮะ มันสุดแล้ว เห็นมันสุด สุดนี่ตึงเนี่ย ฮะ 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 มันเป็นนี่ มันเป็นนี่ ไอ้แค่นั้นฮะ ฮะ มันเปื่อยแล้วใช่ไหม
เออ
เปื่อยได้เลยนะ มันจะได้เนี่ย
มันบานเลยแต่ ถ้ากวัดง่ายอยู่
มันเปื่อยนะ มันจะได้ยืนนะ มันจะได้กวัดนะ
เออ เฮ้ย ตีน เออ เปื่อยเต๊ะว่ะ
มันเปื่อยนะ มันเปื่อยคนเดียวมันนะ มันจะได้เจ๊อย่างสักอย่างเนี่ย แล้วก็เป็นโพรง มันเป็นโพรงปวกเลย ของฮะ มันเป็นโพรงเลย โพรงมันจะเลิก
นี่ งามๆ <laughs> ไก่บ้านโขนนี่ ยุบง่าย ยุบง่ายเนี่ย
มันจะยืนจะได้กวัดนะ
ไหนบุ้มนะ หันแล้วนะ ซ้ายมือนะ
แม่ก็มีด้วย
อ่ะ อันนั้นดอกใหญ่ กี่ดอกวะ ดอกเดียว สองดอก
นี่กวัดไหน มันเป็นโพรงปวกกันนะ โพรงลงไปสักนิ้วมือเป็นโพรงเลย
โพรงตื้นเนาะ
โพรงมันตื้น
นั่นกี่ดอกอะ ดอกหนึ่ง สอง โอ้ ไหนบุล่ะ เดี๋ยวก็ไปอ้อมไปหลายบุญอะ
เออ หลายบุญมาแห่นี่
เดี๋ยวฟังนี่ก่อน โอ้ย ยุงก็เหลือเป็นเลี้ยงผึ้งกันนี่ วึ้งวัง วึ้งวังอะ
อันนี้ก็ได้กันปะ เดี๋ยวนะ
มันก็ว่าน่ะ น่ะ
โอ้ สองดอก สองดอกนี่ว่ะ
ไปกวาดหลายปุ้นละง่ายเลย เอาเฮ็ดตึกหัวหนังไหม
ตึก
โอ้ กล้องสั่นๆ นี่ไม่ใช่ไรนะครับ ตบยุง
ดู มีคนหลังอะ ตบหลังอะ เอาเนี่ยนะ คันเลยเว้ย เนี่ยคันมันคือน้องใหญ่ คันก็เอาเห็ดไปนี่
หมดละ
หมดละ
ดีวะ ตั้งซ้ายมือน่ะ เออ นั่นน่ะ เช็ค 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 เนี่ย มีละ มา มา สองสามดอกสุดท้าย นี่ ดอกงามเลย ว้า
อันนี้ออกใหม่เหรอ โอ้โห โอ้โห สามตัวไหน ยิงบ่มแน่เลย
โอ้ย ได้วะเนี่ย
เนี่ย โอ้
จะมา
มันก็ถึงเปื่อยอย่างนี้เลย เดี๋ยวเอาดีเอาดีเอาอันนี้ใหม่ใหม่เอาดีๆไปเดี๋ยวกัน หมดละ โอ้ตีมันยาวเนี่ย
ไม้กวาดปะแม่นี่
เอามากันเดี๋ยวกัน โอ้อันนี้ยาวเว้ย เดี๋ยวอันนี้ได้ตัวช่วย เพราะอันนี้มันใหม่
กำลังออกใหม่ งัดเข้าไป โอ้ยยุงยุง หนุ่มเดือกับยุงนี่ ปะทู
โอ้ มันปุดอยู่นะ
เจมาจะมันปวกเพียงเนี่ย
ฮะ
มันปวกกินเนี่ย
ได้ยังไง
ใช่ไหม
อันนี้ปุดอยู่นะแฮนอุตส่าห์ว่า
โอ้ที่ตีนใจอ่ะ
โอ้ใหญ่
นี่ซ้ำอยู่เลิกเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โหนี่เลย
แดงฝั่งพุ่นอะฝั่งซ้ายมือ โอ้ย งอดไปแล้วนะ โอ้ยแข็งโป๊กเลยเนี่ยงอดไปละ สุดสุดจะมา จะขึ้นมา
นี่เลย อย่าให้เดินยาวที่สุดโอ้
เออ โอ้ โห งามงามไปดิเก็บ อ่ะเก็บมาตั้งแล้ว ใส่ถุงใส่ถุง
ถุงไม่นอกวะเนี่ย
เออ เต็มถุงครับเต็มถุงดู <laughs> ลำไยไปแล้วอ่ะมันก็โซ่เห็ด เจออีกครับ <laughs> ในสวนนี่แหละ ไม่ต้องไปหาไกล
น่าเฮ้ยไปชี้ซ่อนไกลเนี่ย
นี่โอ้ยถอนง่ายว่ะนี่
โอ้โหนี่นี่ก็หายไม่ได้ไหนนี่โอ้แต่มันนี่ได้แต่มันนี่
สามดอก ก็เลยเตียวเอามาไว้ที่รถเลย หันพอดีอ่ะ
เนี่ยมาเซาะดีอย่างที่ลำไยเลยว่าในห้องมันเดียวไม่ได้ เซาะไหนเซาะไหนไก่
โอ้โหเต็มถุงหนักตึกกึก ตัวลำไยล้ม ตรงเสี้ยวเลย ใส่รถเลยก่อน ลุก หมู่สุดท้ายนี่โหอย่างเยอะเลยครับเนี่ย สองกล่องนะครับ เดี๋ยวแบ่งขายบ้าง กินไม่หมด
นี่ได้ก็ห้าเลยเว้ย ตื้อก็ได้มาเลย
งาม
กำตื้อ กำตื้อได้อย่างมานั่งเนี่ย